ทุกคนเราจะออกจาก Number 4 Old Town แห่งนี้นะฮะ ไปไหนฮะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีนี่ฮะบ้านพักน่ารักมากนะฮะบรรยากาศดีมากทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ถ้าขวาก็จะออกไป City Blue House ได้ไปประตูเชียงใหม่ได้ไปวัดพระสิงห์ท่าแพได้หมดเลยนะครับสวัสดีครับ <laughs> Wet so wet yeah โอเค ถ้าเกิดเราไปทางซ้ายตรงนี้ก็จะมีวัดหมื่นตูมนะครับ แล้วถ้าเกิดจะออกทางนี้สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เหมือนกัน แล้วไปประตูเชียงใหม่ได้ทุกคน ก็แล้วแต่เลยตรงนี้เป็นถนนประชา พระปกเกล้าซอย6นะจำให้แม่น ก็คือถนนพระปกเกล้าเนี่ยจะอยู่ติดกับตลาด ประตูเชียงใหม่เลยทุกคนต้องเส้นเลยด้านนี้ ซึ่งจะไปวัดเจดีย์หลวงก็ได้วัดพระสิงห์ก็ได้ แต่เชื่อไหมตรงนี้มีวัดเห็นไหมนี่นี่นี่ออกมาจาก Number 4 Old Town เนี่ยก็จะมีวัดทุกคนนี่หาวัดอะไรรู้ไหมสวยมาก เดี๋ยวเราขอถ่ายโลโก้ของ Number 4 Old Town ตรงนี้ก่อนเป็นกลมๆเห็นไหมจะเป็นสีขาวๆทุกคน นะฮะอ่ะย้อนกลับไปใหม่ไปเราออกทางพระปกเกล้าซอย6นะซอย6ทุกคนปกเกล้าซอย6ย้ำชัดๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆตรงนั้นจะเป็นถนนประชาธิปกทุกคน นะฮะ ประชาธิปกนะฮะต้นซอยแต่ถ้าท้ายซอยตรงนี้คือพระปกเกล้าซอย6ตรงนี้จะเป็นถนนราชภาคินัยไงทุกคนตรงนี้ราชภาคินัยดังนั้นจะเห็นว่าท้ายซอย6กับต้นซอย6จะสุดกันนะฮะจะถึงกันอยู่แล้วนะฮะ ก็ เอาง่ายๆวัดที่จะพาไปเนี่ยนะฮะมี พระเวสนะฮะพระเวสท้าวเวสสุวรรณแบบปางนั่งนะฮะปางนั่งบนเขาเรียกว่าอะไรนะปางนั่งบนซับอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนลืมนะเห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งถ่ายมาใน EP ที่แล้วเดิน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 จากนูนินินิคาเฟ่นูนูนินิคาเฟ่อะทุกคนตรงประตูเชียงใหม่เดินมาเรื่อยๆเอ้า เจอวัดนี้ได้ไงสวยมากทุกคนปรากฏเอ้าซอยติดกับที่เราพักนี่นาอ่ะเราเข้าทางนี้แล้วกันเนี่ยวัดหมื่นตูมนั่นเองทุกคนจะข้างหน้าจะมีรูป เกี่ยวกับ คล้ายๆกับเป็นสัตว์ในตำนานหิมพานต์นะสวยมากทุกคนนี่ ไง ออกทางนี้แล้วกันเพราะเราเข้าทางซอยที่ติดกับ Number 4 Old Town วัดเขาปิดแล้วทุกคนจ้ะ เนี่ยทำบุญได้ทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราหยอดทำบุญก่อนนะ นี่ฮะสวยมากทุกคน พระวิหารปิดแล้ว นะฮะไปเราออกทางด้านหน้า ด้านหน้าปิดหรือยัง นี่ฮะทุกคนเริ่มมืดแล้วนะฮะ 5:30ทุกคนจ๋าซึ่งถ้าเกิดใครมาเชียงใหม่จะรู้จักแต่ท่าแพท่าแพอุ้ยดอกนี้หอมทุกคนขอดมหน่อยนะฮะ หอมมากเลยก็คือท่าแพทุกคนรู้จักถูกปะ แต่ถ้าเกิด วัดเจดีย์หลวงทุกคนรู้จักวัดพระสิงห์ทุกคนรู้จักตรงราชดำเนินเดินตรงเข้าไปก็จะถึงสุดพระวัดนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณปางอะไรนะเนน ปางอะไรนะ ปางนั่งบนอะไรนะปาง นั่งบนทรัพย์เหรอ ใช่ไหม นี่ฮะ ทุกคนเห็นไหมเป็นท่านั่ง เห็นไหมไม่ยืนนะฮะไม่ยืน นะฮะทุกคน นี่เสบียงบุญสามารถทำบุญได้ปฏิสังขรณ์วัด เห็นไหม นี่คือวัดหมื่นตูมถ้าวัดหมื่นล้านจะอยู่ตรงราชดำเนินนะฮะตรงท่าแพเลยเป็นวัดนามมงคลอีกวัดนี่ฮะเนี่ยเป็นสัตว์หิมพานต์เห็นไหมเหมือนกับเป็นสิงห์ ผสมกับกวาง สวยไหมล่ะเหรงเตเหรานี่ไงซอย6เห็นไหมเข้าไปเมื่อกี้ที่แน่ๆคือนี่ประตูเชียงใหม่ทุกคนประตูเชียงใหม่ตรงข้ามกับวัดเจ็ดรินทุกคนที่วัดเจ็ดรินนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปนะฮะน้ำซุปแม่โจ้ทุกคนน้ำซุปแม่โจ้เราจะไปแต่วันนี้ไม่รู้ไปทันไหมเอาง่ายๆเห็นไหมนี่คือถนน พระปกเกล้าซอย6เนี่ยฮะวัดเจดีย์หลวงเห็นไหมต้นไม้สูงๆเนี่ยจำได้เลยวัดเจดีย์หลวงแสดงว่าเรามาทุกครั้งเราไม่เคยรู้เลยว่า number 4 Old Town อยู่ตรงนี้แล้วก็ อ้าวมีก๋วยเตี๋ยวในบ้านด้วยทุกคนนี่ฮะเห็นไหมพระปกเกล้าซอย6ติดกับวัด หมื่นตูมทุกคนสวยมาก ฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ก็จะมีถนนคนเดินไงเห็นไหมออกมาจาก number 4แป๊บเดียวถึงวัดเจ็ดลินถึงวัดหมื่นตูมแล้วเดินเนี่ยฮะวัดเจดีย์หลวงก็เริ่มต้นของการเดินถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์ every Sunday every single Sunday ทุกคนจ๋าไปเดินไปเรื่อยๆไปถึงตรงนู้นนะก็จะถึงหน้าวัดเจดีย์หลวงเลยแล้วก็ตรงนั้นพอเลยวัดเจดีย์หลวงไปก็เป็นวัดพันเตาแล้วก็จะเป็นถนนราชดำเนินเลี้ยวขวาไปท่าแพจะเป็นทั้งแถบเลยถนนคนเดินเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดพระสิงห์ไงทุกคน นี่ฮะทุกคน พระวิหารนะฮะเข้ามาสักการะได้แล้วก็ทำบุญได้ทุกคน นี่ฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคลตรงนี้จะเป็นติดกับวัดเจดีย์หลวงก็คือวัดช่างแต้มเนี่ยแล้วก็เดินไปทางขวามือเนี่ยฮะขวามือออกจากวัดนี้ไปก็จะเจอ ซอยพระปกเกล้า6ไงที่เราพักไงฮะทุกคนรถมากเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนาะเราเลี้ยวซ้ายไปถนนคนเดินนานๆจะมาวันอาทิตย์ที่นี่ทีหนึ่งเขาก็จะมีทุกๆวันอาทิตย์อย่างที่บอกนะฮะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์ไปถนนวัวลายครับทุกคน ออกทางนี้ได้เลยทุกคนนี่ฮะรถเมล์แดง นะฮะนี่ครับ ไปถนนคนเดินจ้า สวยมากเลยทุกคน นี่พาราโซไหมอ่ะ ใช่พาราโซไหม ไม่ใช่พาราโซจะอยู่ตรงนู้น ใช่ไหมฮะ อ่ะ เปียกหมดเลยเขาเล่นสงกรานต์กันอยู่นะฮะ ชอบมาทำมือทำไม้ใส่ฉัน นี่ค่ะ ถนนคนเดินกำลังจะค่ำนะฮะโรงเรียนพุทธิโสพลทุกคน วัดเจดีย์หลวงที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตสมัยก่อนนะฮะก่อนที่จะนำ ไปประดิษฐานที่วัดพระแก้วแล้วก็ที่สระบุรีนะฮะก็จะอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนี้ก่อนค่ะ นี่นะครับทุกคนถนนคนเดินเริ่มจากตรงนี้หน้าวัดเจดีย์หลวงแต่เราจะเข้าไปวัดเจดีย์หลวงก่อนนะจะได้ถ่ายเจดีย์ยิ่งใหญ่ค่ะทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมสวยมากซึ่งถ้าออกไปทางนี้ได้ก็จะไปทะลุวัดพระสิงห์ได้วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นวัดอารามหลวงชั้นเอกวัดเดียวที่อยู่ใน จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยอุ้ยสวยจังเลย พระอารามหลวงชั้นเอกจะมีลงท้าย3แบบนะทุกนะครับก็คือลงท้ายแบบแรกก็คือราชวรมหาวิหารแล้วก็วรมหาวิหารแบบที่วัดพระสิงห์นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งลงท้ายว่าวรมหาวิหารเฉยๆนะฮะทุกคนเห็นไหมว้ายต้นอะไรอ่ะทำไมใหญ่จังเลยอ่ะ เนี่ยเราจำต้นนี้ได้ทุกคนจ๋าว่าเป็นวัดเจดีย์หลวงเดินออกมาจาก No.4 นะฮะ Old Town ไปเราไปเดินไปถ่ายที่เจดีย์หลวงกันทุกคนจ๋า ว้ายเขาปิดแล้วว่ะทุกคนเราเข้าทางไหนดีไปเข้าทางหน้าตลาดเนาะตลาดถนนคนเดิน นี่ฮะเห็นไหมบอกแล้วไงเดินออกมาจาก No.4 Old Town ใช่ไหมจะเจอถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์นะแต่ถ้าวันเสาร์ถนนวัวลายแล้วก็เนี่ยฮะเดินหน้าถนนวัดเจดีย์หลวงใช่ไหมเลี้ยวขวาตรงด้านหน้าตรงนู้นนะฮะก็จะไปวัดพระสิงห์ได้วัดพระสิงห์ก็ได้เลี้ยวขวาไปตลอดทั้งแถบเลยนะฮะจะไปถึง อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็ได้ตลาดไปถึงตรงนั้นเลยถนนตลาดถนนคนเดินนะแล้วก็จะไปท่าแพก็ได้เดินกันถึงค่ะบางคนแบบไม่รู้จักเดินก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนี่มาจนจำได้หมดแล้วว่าเวลาจะมาประตูเชียงใหม่เนี่ยนะฮะจะต้องมาถนนพระปกเกล้าซอย6ค่ะก็จะเจอโอทาว No.4 ทุกคนนี่ค่ะวัดเจดีย์หลวง แล้วก็จะมีเจอวัดหมื่นตูมที่สวยมากๆทุกคน นี่ค่ะว้ายสวยมากทุกคน อุ้ยสวยมากดูสิทุกคนนี่เสาอินทขิลอยู่ด้านในนะฮะเสาอินทขิลเขาบอกว่าเป็นเสาของพระอินทร์ฮะทุกคนนี่ไง เสาของพระอินทร์นะฮะ ก็คือเป็น God Indra Pillar Indra ก็คืออินพระอินทร์นั่นเอง God Indra นั่นเองทุกคนพระอินทร์ Legend says that God Indra had two of his demon ก็มีโอ้ยมีเรื่องเล่าด้วยเหรออ๋อทุกคนมีเรื่องเล่าด้วยนะฮะทุกคนค่อยมาอ่านเอาเองนะฮะ ไปเราไปดู เสาหลักเมืองค่ะทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการตามนะฮะถนนคนเดินนะฮะก็เดินกันใหญ่เลยทุกคนจ๋าเริ่มมืดแล้วปะ สวยมากเนี่ยมากี่ทีกี่ทีเรายังไม่เคยเข้าไปในนี้เลยทุกคนเพราะจะไปดูแต่ข้างในนะฮะที่เป็น พระเจดีย์อะฮะองค์พระเจดีย์หลวงว้ายสวยมากทุกคน ทำไมเราไม่เข้าล่ะเราต้องเข้าสิว้ายแต่งตัวไม่เรียบร้อยทุกคนจ๋าแต่เราไม่ได้ใส่ยกทรงสายเดี่ยวมานะเป็นกางเกงขาสั้นน่ะทำไมดีเขาไม่เข้าไหมอ่ะ โอ้มีคนใส่ขาสั้นเข้าไปได้ทุกคน เป็นนักท่องเที่ยวเราก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวเราอยู่ข้างนอกแล้วกันเนาะ โอ้ยสวยมากทุกคน นี่ฮะอยู่ด้านนี้ทุกคนสวยมากนะครับ เดี๋ยวต้องโพสต์คลิปนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะยาวเกินใช่ไหมเราไม่อยากให้ยาวเกินเพราะคนจะเบื่อช่องของเราได้เปรียบสามารถโพสต์สบายที่สุดในโลกแล้วก็ได้หลายคลิปที่สุดในโลกด้วยในแต่ละครั้งเวลาเราไปมาเราจะบอกต่อสิ่งดีๆไม่ใช่แค่หนึ่งคลิปสังเกตปะงั้นใครจะไปเที่ยวที่จังหวัดอะไรประเทศอะไรบอกได้นะมาเข้ามาดูได้ว่าที่ไหนควรจะไปนอนที่ไหนควรจะไปกินที่ไหนควรจะไป ไปเยือนไปเหยียบทุกคนนี่ฮะ วัดพระนอนสวยมากเลยทุกคนตรงนั้น เมื่อก่อนจะมีพระคล้ายๆเป็น ปีฉลูปีจอวางเอาไว้อะฮะว่าคนที่เกิดปีอะไรอะไรประมาณเนี้ยเขาเอาเก็บไปไหนเราก็ไม่รู้ทุกคน ที่เห็นใส่ชุดไทยเมื่อกี้นี่ไม่ใช่คนไทยนะฮะ นี่ฮะ พระนอน นะฮะพระนอนสวยมากนี่ฮะ มีช้างล้อมด้วยทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับนี่คือไม่ไกลจาก No.4 Old Town นะเดินมาเนี่ยเห็นไหมได้เห็นบรรยากาศยิ่งใหญ่มาก นี่ก็ต้นยางเหมือนกันนะยางนา